สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับพบกันนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นคลิปวิดีโอแรกของปีนะครับหลังจากที่ห่างหายนะครับไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ยุ่งงานมากเลยครับช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดนะครับวันนี้ครับมาทำนะครับไอตัวรถคันส้มของเรานะครับซึ่งมันใส่กล่อง EM ห้าสิบ ไปแล้วนะครับมันมิเตอร์ทางหน้าจอนะครับความเร็วมันไม่ขึ้นนะครับผมก็เลยมานั่งนึกดูว่าเอ๊ะจะทำยังไงได้ให้ให้มันขึ้นนะครับเพราะว่าตัวส่งสัญญาณของกล่องนะครับมันเป็นดิจิตอลนะครับส่วนไอตัวไมค์พวกรถจักรยานไฟฟ้ามันจะเป็นอนาล็อกนะครับใช้เป็นตัวเลขเฉยๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าทำยังไงนะครับให้ไมค์นะครับมันขึ้นนะครับแล้วก็ใช้อะไรบ้างไปดูกันเดี๋ยวลองเราจะต้องรื้อนะครับเปิดช่องแบตออกมาก่อนนะครับไปดูกัน เปิดช่องแบตกันครับ แบตของผมนะครับแน่นๆเลยครับแน่นมากอ่ะดูครับนี่ นะครับแน่นมากนะครับตัวแบตผมนะครับเดี๋ยวเราลื้อกัน ผมยัดไว้ในนี้เลยนะ ไม่ยากนะครับไม่ยากเลยนะครับ ปักแบตเตอรี่ออกก่อน งัดขึ้นมา อ่า งัดขึ้นมาเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะเปิด ฝานะครับช่องอ่าที่ขันน็อตนะครับสำหรับตัวล้อนะครับ อ่าเปิดฝาช่องที่เราใส่สายของมอเตอร์ครับนะครับเข้าออกมาก่อนนะครับแล้วผมจะต่อแบตเตอรี่ไว้นะครับ ตอนนี้นะครับรถก็ยังทำงาน อ่าปกติ เหมือนเดิมนะครับ ลองดูครับ ครับเกียร์หนึ่งนะครับอ่า โอเคนะครับก็ทำงานนะครับปกตินะครับเดี๋ยวลอง ดูตรงหน้าจอนะครับจะไม่ขึ้นตัวเลขนะครับ อ่าไม่ว่าเกียร์ไหนนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นหน้าจอให้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันขึ้นหน้าจอนะครับ ขั้นตอนแรกของผมนะครับผมจะหานะครับอ่าตัวสายมิเตอร์ของตัวรถนะครับซึ่งคันนี้มันเป็นสายสีขาวนะครับ เดี๋ยว เราจะทำการนะครับทดสอบนะครับใช้ปากคีบ ทดสอบใช้ปลักคีบนะครับ คีบแบบนี้นะครับ เข้าไป ในตัวสายสีขาวนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ ต่อไว้นะครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วผมจะทำการคีบนะครับ ไปที่ขั้วมอเตอร์นะครับ ขั้วใดขั้วหนึ่งนะครับ แต่ผมเลือกเป็นขั้ว อ่าสีเขียวด้านริมนี้แล้วกันนะครับ อ่าแค่นี้เองนะครับ สายสีเขียวนะครับของมอเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อเข้าสัญญาณนะครับ ของหน้าจอนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นจอสัญญาณนะครับ หาให้ถูกเส้นนะ ห้ามผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดอาจจะพังได้นะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ อาจจะไม่ค่อยตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าใช้งานได้แน่นอนอ่ะ มีเกียร์หนึ่งครับ เกียร์สองครับ เกียร์สามครับ เกียร์สามน่าจะไม่ขึ้นแล้วครับ มันก็ทำให้เรา อ่าดูดูได้นะครับ ดูพอได้นะครับ มันอาจจะตัวเลขมันอาจจะขึ้นไม่ตรงสักเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ให้เราสัมผัสได้ว่าอ่ามันยัง ยังวิ่งด้วยความเร็วประมาณเท่าไหร่นะครับ ที่เราใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ให้สำหรับคนที่ใช้กล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ นะครับ ใช้ ตัวมอเตอร์ฮับอะไรพวกนี้ครับ ที่มันต่อจอไม่ได้นะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผม สิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ผมมีลิงก์นะครับ จูนกล่องนะครับ เป็นไฟจูนนะครับ กล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ กับล้อ แปดร้อย นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมลองจูนแล้วมันเออมันวิ่งดีกว่าไอ้รอบที่แล้วที่ผมแจกไปนะ ก่อนปีใหม่นะ อันนี้ถือว่าเป็นของฝันปีใหม่อีกหนึ่งชิ้นแล้วกันนะครับ แล้วก็ อ่าในในตัวเรื่ององศามอเตอร์นะครับ ก็ต้องดูกันนะครับว่าอ่าท่านต่อสายแบบผมหรือเปล่านะครับสำหรับผมเนี่ยผมจะต่อนะครับอ่าตัวเขียวนะครับ เข้าเข้าฟ้านะครับ ส่วนตัวฟ้านะครับ ผมเข้าเขียวนะครับ ส่วนเหลืองเนี่ยผมจะเข้าไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าต่อตามนี้นะครับ ต้องไปจูนองศาล้อนะครับ เป็นลบหกสิบแต่ถ้าเกิดว่าท่านต่อสายตรงนะครับ เขียวเข้าเขียวอ่าฟ้าเข้าฟ้านะครับ แล้วก็เหลืองเข้าเหลืองนะครับ ท่านจะต้องจูนเป็นหกสิบธรรมดานะครับ องศาต้องเป็นหกสิบนะ ย้ำนะ ต้องกลับเฟสมอเตอร์ให้ถูกต้องนะครับ ถ้าต่อกลับสายต้องเป็นลบนะครับ ถ้าต่อถูกต่อตามสีจะต้องเป็นบวกก็คือใส่หกสิบอย่างเดียวนะครับ ไฟผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ เป็นลิงก์นะครับ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดเอานะครับ อ่า เป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันครับ ก็เรียกว่า อ่า ขี่นิ่มๆนะครับ บิดแรงๆนะครับ ความเร็วก็จูนไว้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบ เดี๋ยวผมทิ้ง อ่า ลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องดูนะครับ ไอ้กล่องพวกนี้ต้องจูนให้ตรงองศานะครับ ถ้าจูนไม่ตรงองศาไปกระแทกคันเร่งมากๆ ล้อล็อกก็คือพังได้นะครับ โอกาสพังมีสูงนะครับ การเล่นกล่องจูนต้องต้องมั่นใจนะครับ ก็โอเคครับก็ คลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณนะครับทุกๆการติดตามนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับในตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเริ่มทำนะครับจนมาถึงปีนี้ ขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ